ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พร้อมพันธ์ TV นะครับมาที่ศาลากลางครับทุกปีใกล้ถึงงานสงกรานต์เนี่ยครับเราจะมาที่นี่เพราะว่าทางด้านปภใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำนักงานอะไรนะคะ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
เอหัวหน้าเขาชื่ออะไรนะ
นายเดชาพลกล้าค่ะ
ครับผมที่ตรงนี้เขาจะมีการเปิดศูนย์ตั้งแต่วันที่
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเมษายนค่ะ
ศูนย์เขาตั้งอยู่ที่
ศาลากลางจังหวัดนครพนม
ไม่มั่นใจตั้งอยู่ที่ค่ะ
ศาลากลางจังหวัดนครพนมค่ะ
เด็กอนุบาลบอกง่าย อยู่ที่ศาลากลางและทุกวันนะฮะหกทุ่มเขาจะตัดยอดว่ามีอุบัติเหตุที่ไหนอย่างไรครับ แต่ว่ายังไงก็ตามฟังผู้ว่าพูดแล้วนะฮะโอ้โหนะครับท่านเอาจริงเอาจังมากนะในเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกในเรื่องของเมาแล้วขับท่านบอกว่าเมาแล้วขับนี่จะถือว่าประมาทไม่ได้มันต้องคดีอาญาแต่ว่าอย่างนั้นและนายกก็สั่งมาใช่ไหมล่ะเออให้มีตั้งด่านอะไรต่างๆในหมู่บ้านหนึ่งจุดแล้วก็มีการตั้งศูนย์บริการอีกด้วยอะไรประมาณนี้เอาจริงเอาจังกับสิ่งเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นทางการนี้พร้อมแล้วถ้าคุณไม่พร้อมมันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้แหละครับถ้ายังไงยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความรับผิดชอบในสังคมนะครับคืออุบัติเหตุมันป้องกันได้มันเริ่มจากตัวเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวก็บอกว่าถ้าหนูไม่ชนเขามาชนหนูเราก็จะไปชนเขาสิครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์อยากให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยครับเดี๋ยวลุงพร้อมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศของการเปิดศูนย์ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
โอ้โหชื่อยาวหน่อยนะคะที่จังหวัดนครพนมว่าวันนี้ประธานในพิธีคือทางท่านสมชายวิทย์ดำรงครับผู้ว่าการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดเดี๋ยวเข้าไปชมครับ
ทั้ง ภาคส่วนทุกภาคส่วนทางประชารัฐมาบูรณาการในการขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายสมชายวิทย์ดำรง ขึ้น ฟังคำกล่าวรายงานบนเวที ประกอบพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และขอเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครพนมกล่าวรายงานต่อประธานพิธี เปิดศูนย์ปฏิบัติการครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
จังหวัดนครพนมท่านสมชาย วิทย์ดำรงที่เคารพอย่างสูง ผมในนามของเลขานุการศูนย์อำนวยการ ป้องกันศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่ออำนวยความเพื่ออำนวยการ ลดและควบคุมปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุโดยมุ่งหวังที่จะ ลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุ ลดจำนวนผู้บาดเจ็บและลดจำนวนผู้เสียชีวิต ให้น้อยลงกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ถ้าเป็นอย่างน้อยไม่ให้ มีผู้เสียชีวิตแม้แต่รายเดียวก็จะก็จะเป็นผลดีนะครับในภาพรวมของจังหวัดนะครับซึ่งการดำเนินงาน ก็จะบูรณาการการทำงาน ทั้งเจ็ดวันอันตรายตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับกับผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปล่อยขบวนรณรงค์สร้างการรับรู้และตระหนักของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัด จังหวัดนครพนมครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
วันนี้ผมถือได้ว่าเป็นวันที่เราต้องมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความปลอดภัยนะทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ย ในประเทศไทยของเราเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีสถิติที่สูง นะฮะความสูญเสียต่างๆที่เกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยเราอยู่ติดอันดับโลกเลย จังหวัดนครพนมของเรานะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเดิมว่าผมมาอยู่นครพนมเนี่ยเข้าปีที่สี่แล้ว มาในปีแรกยังเห็นนครพนมเนี่ยมีความสงบเงียบนะครับ เรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยไม่ค่อยมีนะเงียบแต่ช่วงหลังๆเนี่ย เมืองเราก็มีการเติบโตขึ้นเยอะนะครับ ทั้งในเรื่องของการพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย การเติบโตในด้านต่างๆด้านการท่องเที่ยว อุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเนี่ยก็เกิดตามกันขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็ การเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยแต่ละครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการสูญเสียเนี่ยค่อนข้างมาก วันนี้ที่เราก่อนจะมาทำพิธีเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ได้รับทราบข่าวอีกนะครับ ว่ามีคน ที่เมา แล้วก็ขับรถย้อนสอน ขับรถเร็ว แล้วก็ไปชน ผู้บริสุทธิ์นะซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็ถึงแก่ความตายด้วย นะเรายังไม่ได้เริ่มการเปิดเลยแต่ก็มีคนเมา คนฝ่าฝืนกฎจราจรขับรถย้อนสอนขับรถเร็ว ไปชนชาวบ้านไปชนคนบริสุทธิ์ จนถึงแก่ความตาย แต่ตัวมันเองมันไม่ตาย เมื่อกี้ผมก็บอกท่านผู้บังคับการตำรวจแล้วนะครับ ไอ้ข้อหาแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นข้อหาประมาทแล้ว มันน่าจะเป็นเจตนาฆ่าคนตาย มันไม่ใช่ว่า ไม่รู้เรื่องนะครับขับเร็วขับเมาขับย้อนสอน ยังบอกว่ามันประมาทอย่างเงี้ย พวกนี้มันเป็นฆาตกร นะฮะมันไม่ใช่คนที่มีจิตสำนึกแล้ว นะครับ เพราะงั้นผมว่าขณะนี้ในช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็พยายามรณรงค์กัน นะครับก็ปรากฏก็ยังมีความสูญเสียอยู่หลายคนนะครับจริงๆตัวเลขที่เป็นทางการนะมันสามคนแต่ตัวเลขจริงๆเราก็พอจะทราบกันอยู่ แล้วไปดู ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ได้เกิดกับในเรื่องของสภาพคมนาคมเส้นทาง ถนนหรือว่าปัจจัยอื่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากพฤติกรรมประมาททั้งสิ้น เมาขับขับรถย้อนสอนขับรถด้วยความเร็ว นะครับ ลำพังตัวพวกนี้ขับไปเนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตไปเนี่ยผมไม่สงสารหรอกนะ เพราะว่าผมถือว่าทำให้ภัยต่อสังคมเนี่ยมันลดลงไปแล้ว แต่ว่าเวลามันไปทำแล้วทำให้คนอื่นคนบริสุทธิ์เนี่ย สูญเสีย นะครับอันเนี้ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ เราในรับกันไม่ได้ ขณะนี้พวกเรากำลังจะรณรงค์กันนะครับในช่วงเทศกาลก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับเราทำกันมาทุกปี รณรงค์กันมาทุกปีนะแต่ปีนี้เนี่ยฮะผมอยากจะขอให้เพิ่มความ เข้มข้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยต้องรู้ว่าขณะนี้เราก็อยู่ในระหว่างการประกาศกฎอัยการศึก คณะคสช.ก็มีคำสั่งต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในการควบคุมการดำเนินงานในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขับขี่รถยนต์นะครับ เมื่อวานวันก่อนมีการประชุมกันในเรื่องของ การรณรงค์ไม่สวมหมวกกันน็อก ซึ่งปรากฏว่านครพนมของเราเนี่ยอยู่อันดับบ๊วยๆเลย นะครับในการที่คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วสวมหมวกกันน็อก ผมก็บอกเป็นแนวนโยบายแล้วว่าต่อไปเนี้ย ก็คงจะต้องมาเน้นเรื่องนี้ อย่าไปอ้างวิถีชีวิตอย่าไปอ้างว่าคนเขาเคยชินนะครับคือถ้าเราไปเริ่มต้นไหนไม่ได้ก่อนเนี่ย เราบอกว่าไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่ได้แต่ถ้าบอกว่าได้มันก็ได้แล้วผมก็บอกไว้แล้วก่อนที่จะไปว่าพี่น้องประชาชน ข้าราชการต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน ต่อไปนี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขท่านทำนำร่องแล้ว ในโรงพยาบาลในสาธารณสุขนะครับขี่รถยนต์ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยห้ามขับเข้า เดี๋ยวต่อไปสารกลาง ส่วนราชการทุกส่วนก็จะต้องทำอย่างนี้เช่นเดียวกัน เมื่อส่วนราชการทำหมดเรียบร้อยแล้วนั่นแหละเราถึงจะบอกกับพี่น้องประชาชนได้ว่าราชการเราทำแล้ว แต่ถ้าราชการยังบอกไม่ทำไม่เป็นไร จะไปหวังให้ไปบอกกับพี่น้องประชาชนว่าให้สวมหมวกกันนิรภัยเนี่ยคงไม่ได้ นะครับ ในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ก็เช่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนก็ยังนึกว่าไม่เป็นไรสูญเสียกันไปอย่างมากมายมหาศาล ตัวเองไม่เป็นไร ครอบครัวเป็นไร ช่วงปีใหม่ก็เป็นไงครับเมาซิ่งขับตาย ลูกเมียก็ร้องห่มร้องไห้ ถนนมีก็ไม่วิ่งไปวิ่งบนฟุตบาท สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งผมอยากจะต้องว่า มาตรการการปราบปรามเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เราจะต้องทำกันอย่างเข้มข้น ต่อเนื่องแล้วก็จริงจังนะครับแต่ขณะเดียวกันในเรื่องของการรณรงค์ ให้รู้จักนะครับ ให้เข้าใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ปีใหม่เราทดลองดูแล้วนะครับ ในการจับส่งปรับคุมประพฤตินะครับ ถ้าสงกรานต์นี้ท่านโดนอีกนะครับผมก็หวังว่าคงไม่คุมประพฤติแล้วนะ คงเอาเข้าคุกไปเลยให้ไปอยู่ยาวในนั้น เพราะว่าถือว่าเป็นภัยเป็นภัยต่อสังคมผมก็ทำหนังสือส่งไปถึง ทุกคนที่โดนคุมประพฤติไปแล้ว นะครับแต่ขณะเดียวกันผมว่ามันก็ยังมีไอ้คนที่ยังไม่โดนคุมประพฤติเนี่ย มันยังหลบเลี่ยงไปได้อยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ วันที่ประชุม ทางกับทางตำรวจผมก็บอกแล้วว่าเส้นทางสำคัญ ที่จะเข้ามาสู่จังหวัดนครพนมเนื่องจากนครพนมโลเป็นปลายทาง เส้นทางที่มาจากมุกดาหารสกลนครหรือบึงกาฬเนี่ยมันจะเป็นปลายทางแล้วเหมือนลูกธนูที่ยิงมา ถึงสุดท้ายแล้วมันล้าแล้วนะเพราะงั้นอาจจะต้องมีการเบรกในเรื่องของเขาให้จอดก่อน เราต้องช่วยกันนะครับเป็นตัวอย่างขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย พี่น้องในเขตอำเภอตำบลหมู่บ้านชุมชนต่างๆนี่จัดกิจกรรมกันเยอะ มันก็จะมีขาประจำนะครับกินเมาเมาแล้วก็จะไม่ยอมอยู่กับที่จะต้องออกไป เพราะงั้นทางนโยบายรัฐบาลบอกเน้นด่านชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ปกครองท้องที่ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยต้องช่วยกันดูแล ว่าลูกบ้านที่เวลาจัดงานกันแล้วนั่งกินกันแล้วใครที่มันกินเหล้าห้ามไปขับขี่มอเตอร์ไซค์ห้ามไปขับขี่รถยนต์อย่างเด็ดขาดนะครับ ทำเชือกกั้นเอาไว้ให้มันเกลือกกลิ้งกันอยู่แถวๆนั้นนะครับอย่าให้ออกมา เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ปลอดมีความปลอดภัยขณะเดียวกันในเรื่องของการเล่นสงกรานต์ก็คงจะต้องเล่นกันแบบรักษาวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ไอ้ประเภท นุ่งผ้าอยู่สองชิ้นแปะแล้วก็ ยืนเต้นกันบนอยู่บนบนรถมั่งบนเวทีอะไรไว้มั่งนะครับท่านนายกท่านสั่งการออกมาเองเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอย่าให้มีในพื้นที่ต่างๆอย่างเด็ดขาดเพราะงั้นก็หน่วยงานต่างๆก็ขอให้ได้ไปดู นะถ้ามีก็ให้ตักเตือนตักเตือนแล้วไม่ฟังก็ให้จับกุมนะครับอันนี้เป็นนโยบายอย่างเด็ดขาดทั้งสิ้น สำหรับในเรื่องของการที่จะบรรเทา ในกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วเนี่ยก็ฝากทางส่วนหนึ่งของหน่วยงานที่จะต้องเข้าไปช่วย ในการดูแลในการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์กู้ชีพหน่วยกู้ชีพต่างๆนะครับทางท่านนายแพทย์คุณหมอที่จะต้องไปดูแลช่วยเหลือรักษาชีวิตต่างๆแห่งนี้นะครับก็ขอให้ ตีความเตรียมความพร้อมเอาไว้นะฮะเราก็อาจจะลดในเรื่องของหนักเป็นเบาได้ ผู้ปกครองผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ดูแลในเรื่องของลูกหลานเนี่ยได้ดีพอนะครับ วันนี้ผมถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญเรามาร่วมกันนะครับถือว่าเป็นบุญมหากุศลนะครับที่จะทำให้หนึ่งไม่ให้คนตาย สองไม่ให้คนไปเป็นฆาตกร นะครับสามก็คือ ทำให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับถ้าเราทำได้รณรงค์ไม่ให้มีคนที่ขับขี่แล้ว ถึงแก่กรรมหรือมีอุบัติเหตุได้ก็เป็นบุญกุศลของเรา นะครับทำให้ผู้บริสุทธิ์ ไม่สูญเสีย ทำให้คนที่ขับขี่ไม่ได้เป็นฆาตกร นะครับก็ถือได้ว่าเป็นบุญมหากุศล และสิ่งที่เราทำ ไปให้เกิดชีวิตปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนก็จะเป็นสิ่งที่เป็นอานิสงส์ที่จะย้อนกลับมาให้พวกเราทุกคนได้ประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันนะครับ ครับก็วันนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมก็ขอเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเปิดกิจกรรมประกอบพิธีเปิดศูนย์ทั้งหลายณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับก่อนที่จะเป็นประธานปล่อยขบวนรณรงค์ส่งเสริมการ รับรู้ของประชาชน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะมอบ กระเป๋าปฐมพยาบาลให้แก่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยจำนวนสี่หน่วยนะครับ
ในโอกาสเดียวกันครับทางท่านนายแพทย์ประภาสวีรพลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมก็มอบกระเป๋ากู้ชีพกู้ภัยนะครับเพื่อที่จะให้ทางหน่วยกู้ชีพ
ลำดับที่สอง หน่วย
ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อประสบอุบัติเหตุ
ค่ะขอเสียงปรบ
ครับทางท่านสมชายวิทย์ดำรงนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมก็ จะทำพิธี ปล่อยแถวขบวนรณรงค์ ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์หรือไม่ให้มีขึ้นเลยนะฮะ
ปรับปรับขบวนด้วยนะครับปรับขบวนมา ขออนุญาตเป็นแถว
ขบวนหันหน้ามาทางนี้เลยนะคะ
แถวตอนแถวตอนเรียงเรียงห้าครับแถวตอนเรียงห้าครับผม แถวตอนเรียงห้า
รถประชาสัมพันธ์ขึ้นรถรางร่วมเดินรณรงค์ด้วย
ครับ ท่านผู้ชมครับทุกส่วนก็จะมีส่วนร่วมที่เห็นในเวลานี้ก็คือ ชุดของ To be number one ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครพนมของเราก็มาร่วมในการรณรงค์ด้วย นี่ขบวนรณรงค์นะคะ นะอ่ะโบกไม้โบกมือกันเลยเด็กๆ
ในวาระดิถีเทศกาลปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ในช่วงนี้นะครับ ผมก็ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับเดชะบารมีขององค์พระธาตุพนมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าได้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมทุกคนได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับรัก รักษาสุขภาพอนามัยให้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยความไม่ประมาทนะครับชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสำคัญที่สุดนะครับเมาไม่ขับนะครับง่วงก็ไม่ขี่นะครับชีวิตก็จะมีความสุขปลอดภัยตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับโชคดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับนายแพทย์ประภาสวีรพลก็ฝากความระลึกถึงรวมทั้งความเป็นห่วงนะครับในช่วงความปลอดภัยใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย นครพนมเราเองเนี่ยได้มีหน่วยแพทย์ ที่คอยดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ที่เรียกว่าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับหรือหนึ่งหกหกเก้าในช่วงนี้คิดว่าทางส่วนราชการหรือรวมทั้งโรงพยาบาลต่างๆได้มีความพร้อมที่จะให้ความดูแลนะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับทางถนนหรืออุบัติเหตุทางจราจรเนี่ยพวกเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยให้รักษาและก็เคารพกฎจราจรและอีกอย่างก็คือเมาไม่ขับนะครับต้องขอเน้นย้ำเลยทั้งมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมาแล้วขับนี่ถูกจับแน่เพราะฉะนั้นนี่ก็ฝาก ทุกๆท่านด้วยนะครับเตือนลูกหลานแล้วก็ ญาติพี่น้องให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเป็นห่วงพี่น้องทุกๆท่านนะครับมีอุบัติเหตุฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะครับขอบคุณครับ
ครับนาวาเอกชันชยศอัศวีครับรองผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับ สำหรับการบรรเทาสาธารณภัยในส่วนของแม่น้ำโขงในช่วงในในที่ผ่านมานะครับ เราก็จัด ชุด มนุษย์กบแล้วก็ชุดเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยทางน้ำ ความจริงเราเราจัดมาทั้งปีฮะจัดทั้งปีมีเรื่อง ที่ไหนก็แล้วแต่ให้แจ้งมาที่นรข.เราสามารถที่จะจัดกำลังพลแล้วก็เอา ยุทโธปกรณ์ต่างๆที่จะไปช่วยเหลือประชาชนได้ตลอดเวลาครับ
ครับ
ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับสำหรับหลักสูตรการฝึกว่ายน้ำเป็นยังไงครับท่านครับ
ก็หลักสูตรว่ายน้ำเนี่ยความจริงแล้วเป็นดำริของเอ่อของผู้บัญชาการท่านนะฮะอยากให้อยากให้เอ่อเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาที่เคยทำแล้วแล้วก็ประชาชนก็สอบถามมาเป็นจำนวนมากนะครับว่าทำไมปีนี้ไม่เปิดเราก็ดำริกันว่าปีนี้จะเริ่มดำเนินการ เอ่อในอาจจะเป็นปลายเดือนปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็คิดว่าเราจะเตรียมความพร้อมให้ให้ให้กับลูกหลานของท่านในการที่จะ ว่ายน้ำแล้วก็ใช้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้คือความจริงแล้วการสอนว่ายน้ำเนี่ยไม่จำเป็นให้สอนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำถึงขนาดเข้าการแข่งขันนะฮะแต่อยากให้ มีมันในเมื่อถ้าเกิดมีภัยทางน้ำเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เป็นอันดับแรกแต่ถ้าเก่งแล้วอะไรแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ คนที่เขาประสบภัยทางน้ำให้ได้นะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ย จำนวนคนเราคิดว่าประมาณสักแปดสิบคนนะครับเพื่อว่าให้มันได้ประสิทธิภาพจริงๆนะครับคือจำนวนเยอะๆแล้วบางที เจ้าที่เราก็ดูแลไม่ได้ดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะไม่ดูแลไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นจะทำให้ประสิทธิภาพในการสอนเนี่ยมันลดน้อยลงไปแต่คาดว่าเราจะดำเนินการ ในเร็วๆนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมเดชาพลกล้าหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมครับ วันนี้เราได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับมาเปิดศูนย์ปฏิบัติการอำนวยการลดป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งเราจะเริ่ม ดำเนินการ นับ ผู้จำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในการดำเนินการแต่ละวันนั้นเราก็จะมีการ เตรียมความพร้อมในการรับรายงานจาก ทาง ท้องถิ่นและก็อำเภอ อำเภอรายงานมาที่ศูนย์จังหวัดศูนย์จังหวัดก็จะมีการสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็มีการประชุมทุกวันนะครับทุก สิบโมงเช้าที่ห้องประชุมชั้นสามศาลากลางจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วหลังจากประชุมวิเคราะห์สรุปสถานการณ์แล้วทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมีข้อสั่งการไปยังอำเภออำเภอก็จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงหรือจุดที่คาดว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าจุด บริการจุดที่เป็นด่านชุมชนนะครับที่จะต้องปฏิบัติถือถือปฏิบัติตามนโยบายของ รัฐบาลและนโยบายของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนด้วยนะครับทีนี้ทางจังหวัดก็จะมีการ ออกไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจทั้ง ยี่สิบหก จุดนะครับหรือว่าเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการของอำเภอ เยี่ยมทางศูนย์ของโรงพยาบาลอำเภอก็ก็แล้วแต่ทางคณะผู้ตรวจเยี่ยมจะไปพบไปให้กำลังใจแก่จุดตรวจต่างๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพย์วิภาสังอินนะคะ พยาบาลวิชาชีพ ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งหกหกเก้า โรงพยาบาลนครพนมค่ะ ด้วยความห่วงใยทุกๆท่านนะคะ สงกรานต์นี้ที่จะถึงในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงที่เฝ้าระวังเพื่อให้พี่น้องปลอดภัยแล้วก็เดินทางอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าท่านไปเล่นสงกรานต์แล้วให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเมาไม่ขับนะคะ แล้วถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันให้นึกถึง หนึ่งหกหกเก้า เราก็จะให้บริการดูแลณจุดเกิดเหตุนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนึกถึงเรา หนึ่งหกหกเก้า เราก็จะไปให้บริการภายใน สิบ นาทีที่จุดเกิดเหตุ แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงอยากให้ทุกทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุข แล้วก็สงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะ ให้ปลอดภัยทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชราวัฒนกุลนะคะ ผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขานครพนม บริษัทกลางมีหน้าที่ในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าปลงศพให้กับผู้ประสบภัยจากรถสำหรับรถที่ทำประกันภัยนะคะ ส่วนรถที่ไม่ทำประกันภัยนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการจ่ายได้ ท่านจะต้องไปเรียกร้องเงินค่าสินไหมทดแทนจากหน่วยงานของคปภ.เองนะคะ ถ้าท่านมีประกันภัยบริษัทกลางดำเนินการจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าปลงศพให้ท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องรอผลคดี ไม่ว่าจะถูกจะผิดเราสามารถที่จะจ่ายให้ท่านได้ภายในเบื้องต้นนะคะ ค่ารักษาพยาบาลหนึ่งคน สามหมื่น บาท ในกรณีที่เสียชีวิตเบื้องต้น สามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการเพิ่มความคุ้มครอง ให้กับผู้ประสบภัยจากรถอีก ในกรณีท่านเสียชีวิตเป็นผู้โดยสาร หรือว่าเป็นผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายถูก ท่านจะได้รับความคุ้มครองสูงสุดถึง สามแสน บาท ดังนั้นถ้ารถคันใดไม่ทำประกันภัย ท่านจะไม่ได้รับความคุ้มครองหรือเยียวยาจากประกันภัยทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นก็ฝากไว้ว่าในช่วงในช่วงเวลาที่สงกรานต์นี้ขอให้รถทุกคันที่ท่านนำออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนก็ตามขอให้จัดทำประกันภัยไว้ อย่างน้อยมีประกันภัยอุ่นใจเวลาเกิดเหตุมีเหตุเกิดขึ้นนึกถึงบริษัทกลางนะคะ บริษัทกลางจะเข้าไปดูแลแล้วก็เยียวยาในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าปลงศพให้กับทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นวลจันทร์พระทองค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดสกลนครนะคะ ก็หน่วยงานคปภ.มีหน้าที่ในการกำกับดูแลแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจประกันภัยให้มีความมั่นคง แล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนในด้านการประกันภัยนะคะ ซึ่งในช่วงสงกรานต์นี้สำนักงานคปภ.มีความห่วงใยผู้เดินทางสัญจรไปมาเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็ได้มีการให้ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย เพิ่มความคุ้มครองของวงเงินตามกรมธรรม์นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท เป็น สามแสน บาท แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะ จาก ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น บาทนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการประกันภัย แล้วก็ร่วมการรณรงค์ลดอุบัติเหตุนะคะ เมาไม่ขับนะคะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เวลาเดินทางตรวจสภาพรถแล้วก็ตรวจสภาพคนด้วยนะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะ ที่สำนักงานคปภ.
อยากจะเพิ่มเติมให้คือเรื่องของการประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยสองร้อยนะคะช่วงสามสิบมีนาคมถึงสามสิบเมษายนนี้ลดราคาให้เหลือประกันภัยเหลือหนึ่งร้อยบาทแต่ความคุ้มครองคือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วก็ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วก็ทุพพลภาพจากรถจักรยานยนต์ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น ค่ะแล้วก็ค่าถ้าเจ็บป่วยในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยนะคะจะได้ ห้าพัน บาทนะคะก็เป็นช่วงเทศกาลแต่ความคุ้มครองหนึ่งปีนะคะเบี้ยแค่หนึ่งร้อยบาทต่อปีนะคะก็ถ้ายังไงด้วยความห่วงใยสำนักงานคปภ.ก็อยากให้ทุกท่านเล็งเห็นความสำคัญของการประกันภัยนะคะสร้างจิตสำนึกรับผิดชอบสังคมนะคะต่อพรบไม่ต้องรอเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะณัฐการศรีพินิจนะคะผู้จัดการสาบริษัทนำสินประกันภัยสาขานครพนมก็ยินดีที่ที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะสาขาเราเปิดใหม่ซึ่งเปิดมาไม่ถึงหนึ่งปีบริการวินาศภัยทุกประเภทแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคปภ.นะคะแล้วก็ในช่วงสงกรานต์นี้ขอให้ท่าน ดูแลสุขภาพแล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัย ทำประกันทุกท่านนะคะเพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษจากคปภ.แล้วก็ประกันภัยนะคะขอบคุณมากค่ะ